โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors 4 ครับ และวันนี้ผมก็จะไปเล่นหมวดเฉพาะกิจ เป็น DLC ที่เราซื้อมากันนะ บันทึกท่องเที่ยวของ ยามาโตะ ผมจะเล่น ไคโดท่องเที่ยวประเทศขนมหวานครับผม นี่เลย
世界一の戦力を見せてやる。
แล้วเราจะเอา skill เราจะเปลี่ยน skill ข้างบนนะ ปลายสอนวชิระเหรอ นี่ผมเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนเป็นอัศนี8ทิศนะ คราวที่แล้วเราเป็นนี้ครับ เดดร็อก แล็กนาล็อก แล็กนาล็อก เอาละทักษะก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไป อยากจะเก่งก็เก่ง อยากจะเอาแบบว่าหาของก็หาของ อันนี้วิญญาณผมก็อัพมาระดับหนึ่ง ก็ทำให้ตีแรงขึ้น ป้องกันดีขึ้น นะ อย่าลืมอัพกันล่ะ แต่จะหาไอ้ลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ แผนที่วิญญาณเนี่ย ไอ้ลูกวิญญาณเนี่ย ต้องหาแมปนี้เท่านั้น แมป DLC เท่านั้นครับ
この国は甘味で満ち溢れているね。
คราวนี้เราก็จะมาเดินกัน
どんな味がするんだろう。
ยังไง ขอฆ่าตัวนี้ก่อน โอเค แล้วตัวนั้นไว้ก่อน แล้วก็ไป
甘味が動いてる？
เราจะต้องเริ่มมาจากตรงนี้ก่อนเลย
これ本当に食べられるのかい？
เห็น ในแผนที่ไหม สีเหลืองๆเห็นนะ ต้องเข้ามาในเขตนี้ก่อน
船の上に城が。
เพื่อจัดการตระกูลวินสโมกคนหนึ่ง
これはうずうずが止まらないよ。
ชื่ออะไรนะ ไหนอะ ไม่เกิดล่ะ
私のキャンディーいかがかな？
เร็วเกิน ฆ่าได้เร็วเกิน ไม่เกิดอะ เนี่ยมาละ เลจูน
この場所は私のものよ。
มาดูท่าสิ เป็นยังไง ตีนี่เองครับ กระบอง8ทิศเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วอีกท่าหนึ่งอะ ไม่ค่อย work เลย เลจูน มังกรลาวา
本気で行くわ。
แล้วก็ ชื่ออะไรวะ ชื่อท่าเลยนะ <laughs> อัศนี8ทิศ
あなたの強さ、
โอเคพอเราฆ่าตรงนี้เสร็จ
認めるわ。
เราก็ไปในป่าต่อ
力の使い方を間違わないように。
ตีมอนเยอะๆ พยายามตีมอนเยอะๆ
不思議な人だったね。
อ๋อ เราฆ่าตัวนี้ก่อน
からくりみたいな動きもしたし。
ฆ่าเปโรลิสก่อน เปโรลิส นี่ไง การจะใช้ท่า combo เราต้องใช้ท่าแรกก่อนเนี่ย ตีหนึ่งทีแล้วก็กด Y ครับ กด X ทีหนึ่ง แล้วกด Y แล้ว monster ก็จะมารวมกันตรงข้างหน้าเราเห็นนะ เดี๋ยวเราก็ใช้ท่าได้ นะ นี่ไง มันจะเป็นการใช้ท่าที่ได้เต็มๆ อุ๊ย อุตส่าห์ใส่ ป้องกันการกระตุก เขาเรียกว่าอะไรนะ ชะงักกันชะงักอ่ะ โหมอนเยอะเลย มอนเยอะมาก เอาละไปต่อ โอ้โหโห
変わった飴だったな。ワノ国に持ち帰りたかったよ。変な森だな。動いているみたいだけど、
ไปไหนละ เข้ามาในป่านี่
入って大丈夫？
โอ้โห แล้วตัวใหญ่อย่างนี้เวลาเข้าป่านี่มองอะไรแทบไม่เห็นเลย เคลียร์มอนครับเลี้ยงคอมโบไปเรื่อยก็ได้นะที่จริง พอเข้าป่ามาเสร็จเราก็หาบูเล่ครับ
こんなことで僕を閉じ込めたつもりか。
ถ้าใคร damage ยังน้อยก็ หาบูเล่ตัวจริงก็ที่จะเป็นจุดกลมๆในแผนที่เห็นไหมนั่นคือบูเล่ตัวจริง
この調子で一人も逃がすんじゃないよ。
ส่วนบูเล่ตัวปลอมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆเห็นไหมในแผนที่ทุกคนดูนะ เป็นรูปนะจะมีกลมๆอยู่นะกลมๆนั่นคือบูเล่ตัวจริงครับ ตอนนี้เรา professional เราจะฆ่าบูเล่ตัวกระจอกกระจอกไป อัศนี8ทิศ เรียบร้อย เนี่ยผมจะฆ่าบูเล่ตัวกระจอก เวลาเยอะแยะ เอาคะแนนเยอะๆตอนจบจะได้ นี่เยอะๆเขาเรียกว่าอะไร คะแนนเยอะๆแล้วได้ ดวงวิญญาณเยอะๆ2 นาที เฮ้ยแต่บางทีก็กลัวไม่ทันเนาะ ฆ่าบูเล่ตัวจริงเลยดีกว่า ฆ่าบูเล่ตัวจริงเลยดีกว่ามองไม่เห็นอะไรเลย ต้นไม้เยอะจัด ต้นไม้เยอะจัด โว้มองไม่เห็นมีใครมองเห็นมั้ยระเบิดพลัง เปิดฮาคิ เอาไปกิน ก็บอง8ทิศเหรอ เลี้ยงคอมโบ
ルフィの分身があんなに。
เลี้ยงคอมโบไปเรื่อย
僕も分身の術を使いたい。
แล้วก็เดินหน้าไปต่อครับพอเราจัดการบูเล่ได้ขาก็จะเปิด
よし、ようやく進めるようになった。
มึนไหมมึนไหม มึนนะเนี่ย ต้นไม้มันบังเนี่ยข้ามสะพานได้
あれは
นะ
おでん漫遊記に出てくる
ยามาโตะก็บอกนั่นอยู่เผ่ามิง
あの種族かな。
แล้วก็จะมาเกิดตรงไหนวะนี่เราก็ช่วยปั๊บ เอาไปกินตีแน่ไม่ตายตายละ โอเคช่วยแครอทได้ ระเบิดพลังแล้วมันจะวิ่งเร็วครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อเลย
手助け。これもまた漫遊。
คราวนี้ก็มาหาอะไรอะสมูทตี้ป่ะ ผมว่าท่าเก่า work กว่านะ ท่าที่เราใช้กันตอนแรกอะที่เป็น
ようこそ客人たち。
กระบองสายฟ้า มา
一旦引くね。
โอ้ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยตีเกาะให้หายก่อนแล้วเราค่อยใส่ท่า เอาไปกิน
敵を成敗するのもまた漫遊だね。
อยากเจอมังกรใช่ไหม
おいしいジュースはいるか？
นี่ไง
それともジュースになりたいか？
โดนมังกรจิก เรียบร้อย
人を絞るなんて不気味な能力だったな。
เคลียร์คีปเคลียร์คีป
お、あっちから冒険の匂いがする。
โอเค ข้ามสะพาน คราวนี้ก็จะมีการเดินแบบ เดินไปหาไอ้นี่ก่อน
この国には
คาตากุริก่อน
まだ見ぬ甘味が隠れている。
อ้าวมีตัวพิเศษเกิดขึ้นมามันก็ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก จากการบาเจฟ เก่งจังวะเฮ้ย ไม่ตายวะเฮ้ย ติดต้นไม้
餅で道を塞がれている。おでんに対する挑戦と見た。
โอเคไปหาคาตากุริ ยังดีนะเนี่ยชนแล้วต้นไม้บ้านเบิ้ลพังหมด มาคาตากุริ โอ้โหถึกเว้ย ระเบิดพลัง มีบิสเกตด้วยเว้ย เอากระบอง
もう街中だろうと構わない。
โอ้โห มันยังเดินได้
光月おでん、ド派手に大暴れだ。
นี่ ยามาโตะก็พูดจังไปเดินไป
音楽があります。一曲ご披露しましょう。
นี่แน่แรงอยู่ โอเค ชอบท่ากระบองควงสายฟ้ามากกว่า ไปไหนต่อ
餅を生み出せるなんて、ワノ国に来たら
หาบิกิสบิกิส
大人気間違いなしだよ。
นี่ไง แคคเกอร์ดีกว่าบิสกิตอะไรอ่ะ มันชื่อแคคเกอร์ผมเคยเล่นเปล่าวะ ทำไมมันหนาจังวะ เฮ้ยแปลงร่างแคคเกอร์ นี่แน่ เอามังกรไป มังกรลาวา
俺のビスケットにひびが。
กระตุกกระตุก เรียบร้อย
君のお菓子の鎧、ワノ国のものに劣らぬ頑丈さだった。
เคลียร์ข้างล่างก่อนหรือเปล่าวะจำไม่ได้แล้วอะลืม เคลียร์ตรงนี้ก่อนมั้ง ใช่เปล่าวะ ผมลืมครับ <laughs> นี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนป่ะเนี่ยเดินมาแล้วจะมีตัวนี้เกิด นี่ไงตัวนี้เกิดแล้วคราวนี้เราต้องเลี้ยงคอมโบ
うずうずしてきた。挑まずにはいられない。
ปัญหาคือต้องเลี้ยงคอมโบให้ได้เยอะๆนี่เลี้ยงคอมโบ โอเค3 4แล้วโอเคได้ละ เรียบร้อยครับคอมโบถึง
光月おでんが討ち取った。
ให้ยิงข้างข้างบนก่อนนะ ผมวนผิดเปล่าวะ ผมวนผิดหรือเปล่า ไม่ได้เล่นนานเนี่ย มันก็มีลืมบ้าง ผมเคลียร์ข้างบนก่อนไหม ไม่เป็นไรเวลามีเยอะถึงวนผิดก็ ไม่เป็นไร น่าจะวนผิดนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเวลามีเยอะ เพราะเราต้องเข้าแถบสีเหลือง2รอบนะถ้าผมจำไม่ผิด แผนที่สีเหลืองไงนะ
あの船が一つの国？
เนี่ยยามาโตะพูดแล้ว
それは気になるね。
โอเคเฮ้ยไม่ผิดหรอกก็จะถูกอยู่ ระเบิดพลัง
秋だけが全てを
ต้องสู้ถึง3ตัวเลยนะ
騒ぎが聞こ
อยากโดนมังกรไหมฮะ นี่ นี่
少し遊んでやるか。
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อิจิจิ คืออยากให้โดนทีเดียว3ตัวหลายๆตัว มังกร อลังการงานสร้างสุดๆ กระเด็นไปแล้วตัวหนึ่ง กระเด็นไปสักไกลเลย มานี่ มารวมกันตรงนี้
俺をがっかりさせるな。実力がないと王は務まらん。
ทะเลาะกัน3 2 3พี่น้อง คุยโวกันอยู่ กำลังคุยโวอยู่เหรอ เรียบร้อย2ตัวรวด โอเค เคลียร์คีปคราวนี้ก็ออกจากนี้
おでんの技の数々残さず食らわせてやったぞ。
โอเคจากการ หัวหน้าหมากรุกตรงนี้ก็ เคลียร์คีปเคลียร์คีป ผมมาเคลียร์คีป โอ้ท่านี้มันก็โอเคนะแต่มันแบบว่าเลอะเทอะไปหน่อย
この強さはおでんにも引けを取らない。
พอจัดการตรงนี้เสร็จก็วิ่งเข้ามาในนี้อีก
あっちにもうずうずする何かがある。
วิ่งเข้ามาในนี้อีก เมื่อกี้จัดการลูกคราวนี้จัดการพ่อ เนี่ยนะ just โอเควนถูก
ジェルマ66 総帥の力、存分に見せてやろう。
ถือว่าวนถูก จัดเหรอจัด อัศนี8ทิศ มังกร ตัวเบลเลอร์เลยไคโด
この国、美味しそうな甘味がいっぱいだ。
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม
はあ、クソ親父みたいに偉そうなやつだった。
วนถูกวนถูกนึกว่าวนผิด ถือว่าถูกต้อง
よくもうちのもんに手出してくれたな。
ไป ต่อไปก็บิ๊กมัมเหรอ ไม่ใช่ บิ๊กมัมไว้ก่อน เราจะเข้าไปในป่าก่อน
待ちくたびれたぜ。やっと出番だ。
เราจะเข้าไปในป่ากันก่อนทุกคน
この地を自由に冒険し尽くしたい。
เพื่อที่จะไป เอ๊ะ ตัวดาว มีตัวดาวอย่างนี้ เอาไป สายฟ้า เฮ้ย บิ๊กมัมมันตามเข้ามาว่ะ ให้อย่าตามเข้ามา นี่ เรามาจัดการ
先ほどの恨み
เฟโลลีก่อน เฟโลลี ไปลอสเฟโลครับ ไปลอสเฟโล วิ บังอาจมาขวางทางไม่ให้ข้าออก
さっきとは気迫が違う。本気の戦というわけだね。
เอามังกรไปกิน เรียบร้อยครับ
ここは俺の縄張り。わかってるよな。
ตอนนี้กำลัง เฮ้ยจ้ะ โอ้โหโห ไง
飴が消えた。いや、食べたかったとか思っていないよ。
ตอนนี้ก็เคลียร์คีปให้ได้เยอะๆที่สุด 4,000 กว่าแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าต้องคอมโบเยอะๆ หรือว่าเคลียร์คีปเยอะๆนะ เนี่ย 3,000 กว่าคอมโบแล้ว ระเบิดพลัง
秋だけが全てを
จัดการบิ๊กมัมได้ครับ หลังจากไปลอสเฟโลแล้ว เฮ้ย ทำไมแปลงร่างเล่นอย่างนั้นล่ะ เอาไปกินบิ๊กมัม มันมาอยู่ติดกำแพงวะเฮ้ย โอ้โห ไฟ คอมโบหลุด คอมโบฉัน คอมโบที่อุตส่าห์เก็บมา อากาศ มาอีกรอบ เอา มังกรไม่โดนเลย มันไซส์เดียวกัน บิ๊กมัมกับไคโดอ่ะ นี่นะ อัศนี8ทิศ มาไง นี่นะ ไม่แรงเลย เรียบร้อย
牛ゴリラと手を組んだ悪党、
แล้วเราก็เดินไปด้านบน
光月おでんが討ち取ったり。
แต่เราก็ต้อง เสียงดับ นี่แน่ นี่แน่ โอเคเสียงมาละ หูฟังหลุดหูฟังหลุด ตรงพื้นที่ฟ้าที่เรายึดไว้อะทุกคนจำไว้ว่าอย่าให้โดนยึดกลับไป
なんだか視線を感じるな。見張りがいるんじゃないか。
เฮ้ยมีตัวจะมายึด เราต้องไปจัดการมันนะครับ
こうなったらやるしかないね。
<coughs> เนี่ยพื้นที่เนี้ย <coughs> พื้นที่เนี้ยห้ามให้โดนยึด นะทุกคนจำไว้ เพราะไม่นั้นบอสตัวสุดท้าย ตาสุดท้ายจะไม่เกิด เนี่ยต้องเคลียร์อย่าให้มอนยึดที่นี่ได้
見過ごすわけにはいかなかったからね。
พยายามเคลียร์มอนให้เกลี้ยง อย่าให้มายึด ตัวสุดท้าย ถ้าเป็นมังกรแล้วมันจะเดินเร็วกว่าปกติไหม หรือว่าก็เข้าเดิมอะ ไงเป็นมังกรแล้วพุ่งไปเรื่อยๆ มันจะเดินเร็ววะหรือพุ่งปกติก็เร็ว นี่แน่ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อไปก็
悪いが
จัดการ
押し通る。
คาตาคุริใช่ไหมใช่ด้วยคาตาคุริครับ เฮ้ยยึดพื้นที่ไว้ก่อน
お前だ。いや、お前だからこそ
เอา monster ไว้เก็บ combo
手を抜くことなどしねえ。
来るなら来い。相手になってやる。
มานี่ ลงมานี่ เยี่ยมมาก
から縄張りを奪おうだ。
อัศนีแปดทิศหลด นี่แน่
無駄だ。
คาตาคุริมีฮาคิสังเกต
何かよっと。
มาสู้ไคโดเหรอ ได้เลย นี่ถ้าเอา skill ที่มันบอกว่า จัดการตัวแข็งแกร่งมาก็น่าจะ ตีง่ายขึ้นหรือเปล่า
いやー、甘味だらけだったな。
โอเคเรียบร้อยครับ
見てるだけでもお腹いっぱいだ。
ต่อไปก็ จัดการบิ๊กมัมให้ทัน
何度僕に挑もうと、君はおでんの前では餅巾着だ。
อยู่ไหนบิ๊กมัม ผมกลัวพื้นที่ข้างนอกจะแตกเลย นี่รีบจัดการบิ๊กมัม เห็นพื้นที่ข้างนอกไหมห้ามให้พื้นที่ข้างนอกโดนจัดการ
さあて戻ってきてやったよ。
อัศนี อาทิตย์ เจาะเกาะบิ๊กมัมก่อนเจาะเกาะเจาะเกาะ
誰が相手であろうと
โอเคเกาะหาย
僕は戦う。
นี่นะ เกาะหายแล้ว ระเบิดฮาคิ
私に任せてくれママ。
บิ๊กมัมก็ระเบิดฮาคิว่ะ
邪魔な奴はキャンディーマンにしてやる。
また自由を奪われた。
บิ๊กมัมมันเกาะ
こうなったら
ไม่หายเลย
大暴れするしかない。
นี่ไงเกาะหายแล้ว โอเค มาโดนมังกร แย่แล้วพื้นที่ข้างนอกพื้นที่ข้างนอกดาวเกิดแล้ว บอสของฉากเกิดของเรา โอเคบิ๊กมัมตายทันพื้นที่ข้างนอกก็ยังอยู่ เยี่ยมเห็นไหม <coughs> พื้นที่ที่เรายึด
大物が勢ぞろいだ。みんなまとめておでんの具にしてやる。
พื้นที่ข้างนอกเนี่ยสำคัญมากเนี่ยพื้นที่ที่บอสเกิดเห็นไหม จัดเกิด ถ้าเรา ยึดไม่ได้โดนยึดกลับไป เราต้องมาเล่นใหม่เลยนะ
舐めてたのは俺の方か。
มาข้ามาแล้ว
もう囚われの身にはならない。
กระโดด
それがおでんだ。
มังกรน่ะ รู้จักไหม หืม นี่แน่
私も一緒だよ。
助太刀ありがとう。
ไม่ล็อกเป้าไว้เฮ้ย พายุไปกิน พายุไปกิน อัศนี ไปแน่ อัศนีผสมฮาคิ
本気でやろう。
คาตาคุรินี่เป็นตัวที่ น่ารำคาญที่สุดเลย โมจิของมันเนี่ย บิ๊กมัม ระเบิดพลัง มาเลยหลิงหลิงเหรอ หลิงหลิงเหรอ นี่นะ มังกรมา3ตัว โอ้ เสียงผมดังเปล่าวะ กลัวเสียงดังไง นี่นะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง เอาไป ปิดฉาก เรียบร้อยครับยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย
愉快にして美味なる国を。ごちそうさまでした。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。
ภาพสวยๆ 100% ครับ โอ้โห ได้น้อยไหม มันต้อง 20,000 ขึ้นดิ ผมได้แค่ 19,000 เองอะ เอาละครับ ไคโด วันนี้ท่องเที่ยวที่เมืองขนมเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้หัวใจใช่ไหม วิญญาณหัวใจ แล้วก็ลูกแฉกๆนี่อะไรวะ อัพ skill หัวใจอัพเลือด แล้วก็ได้ความสนิทสนม เหรียญไคโดได้มา 46 โอเค คือเราเจอตัวอะไรเราก็จะได้เหรียญของตัวนั้นครับ เนี่ยเราเจอแครอทเราก็ได้แครอทด้วย เจอลูฟี่อะ ลูฟี่ร่างปลอมก็ได้ลูฟี่ เราอยากได้เหรียญอะไรเราก็ไปฆ่าตัวนั้น แล้วก็ได้เหรียญของตัวนั้นครับ นี่แหละที่ต้องการของเราคือตัวนี้นี่เอง วิญญาณ เงินก็ด่านนี้ได้เงินน้อยอยู่แล้วครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ